สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอานะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ Isuzu CCK นะคะ สาขาเพชรเกษมสำนักงานใหญ่ค่ะ วันนี้นะคะอาจะพาทุกท่านมาดูรถ Isuzu nlr 130 นะคะ หรือว่ารถ4ล้อจัมโบ้วิ่งไม่ติดเวลานะคะ วันนี้จะเป็นต่อตัวถังแบบกระบะคอกมีหลังคาและก็มีผ้าใบด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ สำหรับ ตัวถังนี้นะคะจะความกว้างจะอยู่ที่ 2 เมตร สูง 2 เมตร แล้วก็ความยาวอยู่ที่3เมตร50นะคะ สำหรับ ตัวนี้นะคะจะมีผ้าใบด้วยนะคะ เพิ่มมานะคะสำหรับกันฝนนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแผงทึบประมาณ 40 เซนนะคะ แล้วก็สำหรับช่องตัวนี้ก็ประมาณ น่าจะ20 เซนได้นะคะ แล้วก็เวลา ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการเป็น โครงเหล็กเป็นตะข่ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถสั่งเพิ่มได้ค่ะ อันนี้เราก็จะมีตะขอให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสำหรับเกี่ยวเชือกหรือเกี่ยวผ้าใบอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่เราดึงผ้าใบลงมาก็จะมาเกี่ยวตรงนี้ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันต่อนะคะ อ๋อมีตรงนี้ด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นที่เหยียบนะคะ ที่เหยียบสำหรับว่าเราขึ้นไป เอาผ้าใบมาเก็บเดี๋ยวอาจจะขึ้นไปให้ดูนะคะ ขึ้นไปตรงนี้แล้วก็จับตรงนี้แล้วก็ เอาผ้าใบลงมา แล้วก็มาเกี่ยวไว้ข้างๆนะคะ สำหรับด้านหลัง ตรงนี้ก็จะมี อันนี้ให้ด้วยนะคะ เหมือนเป็นลูกคอกอีกสอง เขาเรียกว่า ลูกคอกอีก2เส้น ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กรางรถไฟค่ะ มี2อัน มี2อันก็ นี่ ก็สามารถเปิดแล้วก็ลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เหยียบขึ้นไปข้างบน ส่วนภายในนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันด้วยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพื้นภายในกันก่อนนะคะ อันนี้อาก็เปิดประตูท้ายออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ ก็ ชึบ อันนี้เขาจะมีโซ่ให้ด้วยนะคะ2เส้น ส่วนพื้นนะคะก็จะเป็นพื้นเรียบ นะคะอย่างนี้เลย สวยงาม ส่วนด้านบนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นช่องสำหรับเก็บของได้นะคะ เก็บสัมภาระได้นิดหน่อย อันนี้ทำเพิ่มเติมให้นะคะ ตัวเนี้ยจะเป็น ตาข่ายเหล็กที่จะกันกระจกตรงนี้ได้อะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันต่อนะคะ สำหรับฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ กล่องเก็บเครื่องมือค่ะ นี้ก็สามารถหากุญแจมาล็อกตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ตัวที่อู่เขาทำเพิ่มเติมให้นะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ ที่ล็อกแบตเตอรี่นะคะ เพื่อความปลอดภัยจะได้ไม่หาย สำหรับรถบรรทุกรุ่นนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับหลายธุรกิจนะคะ ส่วนมากที่อาเจอจะเป็นธุรกิจก่อสร้างซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็คือลูกค้าก็จะเอาไปขนอุปกรณ์ก่อสร้างเนี้ยค่ะ แล้วก็ธุรกิจค้าส่งค้าปลีกค่ะ ก็จะไปขนสินค้าแล้วก็ขนกล่องขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีผ้าใบกันฝนให้ด้วยนะคะ รถรุ่นนี้พิเศษก็คือสามารถจดทะเบียนไม่ติดเวลาได้นะคะ จดป้ายเขียววิ่งได้ 24 ชั่วโมงค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะสนใจรถบรรทุกรุ่นนี้นะคะ nlr 130 แรงม้า ต่อตัวถังเป็นกระบะคอกสูงมีหลังคา แล้วก็มีโครงผ้าใบแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อมาได้นะคะที่เบอร์ 092 3600 833 R นะคะ หรือว่าเบอร์ 099 526 7040 พี่เอราวัตนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ